สวยดีเนอะ
ค่ะ แบบดี ลุคนี่เก๋ดีนะคะคุณซีโบก็ชอบค่ะ
นี่นางแบบคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนอะ
นางแบบลูกครึ่ง จริงๆนางอยู่ที่ฮ่องกงนะคะ
ตอนนี้เขามาเที่ยวหรือมาทำงานอะ
น่าจะมาอยู่เลยอะค่ะ
อ้าวทำไมอะ
ได้ยินมาค่ะว่านางอกหัก จากแฟนที่เป็นนายแบบด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยย้ายกลับมาเลย
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวคืนนี้นะพอปิดร้านแล้วเนี่ยก็เอาคอลเลคชันใหม่ขึ้นเลยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ขอดู list ชื่อนางแบบด้วย
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเคสเขาว่างก็ ชวนเขามาด้วยนะ
คุณซียังโอเคกับนางอยู่เหรอคะ เห็นวันก่อนบอกว่านางมาสายไม่เอาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็มาสายแต่ก็ สวยดีเนาะ แล้วก็ดูแพงด้วย แบรนด์เราจะได้ดูมี value ขึ้นไง โอเคนะ
ได้ค่ะ